ก่อนที่จะเข้าพิธีกรรมการเก็บเรื่อย
ครับ
รำไหว้ก็ดีอกรานก็ดีเยี่ยมเส้นก็ดีนะครับเรานี่ก็จะเริ่มรายบทนะคุณครูครูต้นต้นรำกันไปตักตามข้อก่อน
ครับผม
ก็จะเริ่มพิธีกรรมการรำตาไหว้ แก่บุญว่ากันไปตามลำดับนะน้องนะ โอว่าคุณเอ๋ยนะโอนะเอนะเวอน้อง
คุณไล่เราพี่บ่าวเอ้ย
ไป
ขอพี่เออกันอย่าไว้ไปสนอะไรอย่าไว้ไป
ไปต้นอะไรเอาไว้ไป
โยไหว้พระจันทร์นั้นแจงแสงไฟแจงเจ้ากลับไปที่ในโซลอด
น้องเออจองแสงใจและแจ้งเจ้ากลับไปที่ในโตโล
ไหว้ทั้งพระอินทร์กับพระพรหมลอดทั้งพระยมนุ่งพระอากาศ
พระพรหม
รากา
อยู่ไม่ได้นานให้ลงมาหมด
น้ำไหล
แล้วก็ซับข้อเสียงให้ดังกองกับเมืองของชาวานี่ของเท้าไทย
พอหนอเออไกลดังกองมันของเจ้าว่าของเต้าไทย
แล้วข้อสับข้อเสียงข้อแล้วแม่เออให้เกลียงใจมันไล่มาเหมือนทอท่าเรือ
พอพี่เออให้เกลียงไส้ไล่มาเหมือนทอท่ารา
อดเลววัดไว้ อดแล้ววัดไว้
วัดวาย
รำไหว้พระเทวดา
ขอน้องเอ้ยวัดวายมารำไหว้พระเทวดา
รำไหว้เจ้าเทเท
กว้าง
เอ้ยกว้าง
วายออกพระหัตถ์เบื้องซ้ายใหญ่เบื้องขวา
แล้วว่าโอ้โอ้โอ้ อ่าไม่รับเรียนคนย้อนกับเร็วดีไม่รับปี โอว่าครูเจ้าเอ้ยนะครูสอน
เออครูเอ้ยครูสอ
และรำซาเดืองคนเข้ามาสองอา
น ว่าครูเอ้ยครูสอน
ซาเดืองก่อนก็มาต้องอากะโนเออเดืองก่อนต้องอาละโน
ว่าเรื่อง
และก็มาต้องอา ว่าครูเอ้ยอ่อนอะไรครูสอนซาเดืองก่อนก็มาต้องอา
แล้วคุณครูท่านสอนเขียนหนังสือ
ว่าครูสอนจะนั่งซื้อปีนา
พอว่าครูสอนเขียนหนังสือแล้วหารือครูสอนรำโนรา
สอนจะนั่งซื้อ
เออว่าครูสอนให้ผูกพา มาสอนข้าให้ส่งกำไร
พอว่าครู
สอนให้ผูกมา ว่าสอนข้าให้ส่งกำไร
โอ้เอ้ยส่งกำไร ละน้อง
ไอ้ทรงกำไร
ว่าครูสอนให้ผูกมาว่าสอนกาให้ทรงกำไร
ให้ครูสอนให้ครอบขอเถิดหน่อยพี่นา
สอนครอบเถิดหน่อย
โอแหลมนี่แหละเรียกเถิดหน่อยแล้วก็มารำจับซอยเล่พวงมาเลย
สอนครอบเถิดหน่อยรำจับซอยพวงมาเลย
ละน้องเออจับซอยพวงมาเลยละน้อง
ว่าจับซอยพวงมาเลย
สอนครอบเถิดหน่อย
รำจับซอยพวงมาเลย
ร้อนไอ้ทงไอ้เด็กกำนัน
ไอ้ช่วยแล้วพี่ว่าเออกำเลยพี่นา
ไอ้กำละน้อง
ไอ้เด็กกำ
ตรงนั้นมันกำเน
ไอ้นั่นเลย
กำไรกำไรกำไรกระโดดใส่แขนซ้ายมาเลยแขนขวา
โอว่าจนทรงกำไร
สอน
ใจซ้ายใหญ่ใจกว่า
ละน้องเออใจซ้าย
ใจกว่าพี่น้อง
ว่าใจซ้าย
ใหญ่มาใจกว่า ต้นตรงกำเลยก็ใจแค่ซ้ายใหญ่แค่กว่า
ครูเอ้ยซะเดืองก็มาเยืองข้างซ้าย
ว่า
เออเยื้องข้างซ้าย
สวยไหมละพี่ข้างซ้าย
สวยแล้ว
ตีขาได้อาพระปารา
เรื่องอย่างข้างซ้ายตีขาได้พระบารา
กระโดดได้อา
บาราโนว่าได้
บารา
ว่าซะเดือง
ข้างซ้ายตีขาได้
แต่เจ้าแท่งทองว่าตีนตีบนั่นแหละป้านา
ว่าสวนมือมันจาง
เอาแท่งทอง
มานาเลยไม่ได้ละเหมือนน้อง
โอ้ไม่เร็วพี่เอ้ยเหมือนน้องนี่พี่นา
แม่เอ้ยไม่เหมือนน้อง
เหมือนน้อง
ว่าไม่ได้ก็เหมือนน้องรำทำนองพระเทวดากระโดด
พระเทวดาละน้องว่าพระเทวดาไม่ได้เสมือนน้องรำทำนองพระเทวดา
แล้วว่าทอนเอ้ยนะทอนรำหมอรำนะเจ้างาม แล้วแม่เอ้ยกระรำแล้วครูไม่กระรำไหวที่ร้องตา
กะรำกะรำที่ร้องตาว่าครู
กระโดดกระรำ
ครูไอ้กะรำที่ร้องตาว่ากะรำที่ร้องตา
ตานี้ปลดลงมาลงมา
กดลงว่าลงมา
ว่าครูไอ้กระโดด
ว่า
กระโดดแม่มุกจักใหญ่ละเว้ย
จักเลย แมงมุมมันจับใหญ่
รำเป็นตาองทอง
เออนี่ลำตาองทอง
มาลอยล้อกันเออลงเล่นกันลอยล้อลงเล่นในสายเอ้ย
เล่นลงเล่นในตายเอ้ยว่าลอยลงกันน้องเออลงเล่นตายเอ้ยนะน้องตายเอ้ยว่าลงเล่นในตายเอ้ย
ไอ้ตัวนี้ลงมา
ไอ้ตัวนี้ลงไป
ลงมาเล่มันลงไป ตีริมฟังนะน้องเออแม่น้ำพระคงคาเจ้าเออคงคา
แม่น้ำแม่น้ำคงคาวาริมฟัง
แม่น้ำพระคงคา
แม่น้ำพระคงคา
ออกร้อนเจ้าเอ้ยมันร้อนรำ
ร้อนรำ
ว่าครูไอ้นะน้องเอ้ยกระรำครูไอ้กระรำไหวเทียมบ้า
ครูไอ้กะรำกะรำเทียมมาว่าครูไอ้กะรำกะรำครูไอ้กะรำไว้เทียมมา กะรำไว้เทียมมา
ตามลงลงมาลงมา
เออปลดลงมาลงมา
ว่าครูไอ้นะน้องเอ้ยกระรำนะครูไอ้กระรำเอาไว้เทียมพ่อ
ครูไอ้กะรำกะรำเทียมพ่อว่าครูไอ้หนอกะรำรำตะนองไว้เทียมพ่อว่ากะรำ
ไว้เทียมพ่อ
เออว่าควายใจอ่อน
เออว่า
เปียมันอย่างลาวน้องเอ้ยกระเทียมเจ้ากระเทียมก็มาปานตา
เทียนนะเทียนปาตา
ว่าอย่างลาวกระหนองเออกระเทียมปาตานละเออปาตาน
กะเทียนปาตา
เลตาฉันนี่น้องเอ้ยเว้ยนู
เออว่าฉันนี่หนอเออเว้ยนู
พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้างามงาม
ว่าฉันนี่หนอเอ้ยเว้ยนูพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ามา
ว่าฉันลีปีเออนงคา
ช่วยจังพี่เออนี่นางนงคา
ว่าฉันลีนงคา
นงคา
ว่าเราเออจะข้ามจะข้าม
เออว่าฉันนี่นี่แหละนางนงคาพระรามจะกามจะกามสมุทร
น้องเอ้ยรำเล่นไงทุ่งทุ่ง
เออว่าลำแลนในสูงสูง
ตรงนี้รำเล่นไงทุ่งทุ่งมันเรียกว่ายาคุณมายาคุณร้อนมา
ว่าลำเล่นนี่แหละไงทุ่งทุดลำตายาทุดยาทุดร้อนมา
เลี้ยวไป
เออครุดเลี้ยวไปนา
เออมันลาและมันลาปีกา
ว่าหมดเลี้ยวเลี้ยวไปนะหมดเออมาลาแล้วมาลาปีกนา
ในว่าทำรูปกับพี่เอ้ยอยากรู้
เออว่าทำรูปน้องเอออยากรู้
มาลงหยุดเอาหน้าเก่าหน้าหน้าพา
ทำรูปนี่แหละพายาครุด
มาลงหยุดเอาหน้า
โอ้นาคนาคา
มาเที่ยวกันเที่ยวเอานางนา
เออว่าครุดเที่ยว
รูปนี่แหละนางมัดสี
เออว่าทำรูปนี่แหละนางบัดสี
เดินจอระนีไปเข้าเข้าวงกอน
ไอ้มาทำรูปนี่แหละนางบัดสีจอราลีก้าวเข้าวงกร
ว่าทำรู้คือที่นามนมลีลาจ ข้าวเด้จะข้าวอาพรหม
ว่าทำรูปหรือสีดาบอดีลาจากข้าวจากข้าวอาโต สีปราสาทวัดวายให้เป็นให้เป็นหน้าพรหม
นรยศปราสาทวัดวายให้เป็นให้เป็นหน้าพรหมในราชันลีน้องเออต้นกลม ไอ้มันจะลีน้องเออต้นกลมมาเรียกองค์นารายนารายนาวต้น น้องเออต้นกลมเรียกองค์นารายนารายนาวต้น
ว่าฉันนี่ปีเออปว
ไม่ไหวแล้วเออนี่เออบวร
พระรามจะวางจะวางส้นไป
ว่าฉันนี่พี่เออบวรพระรามจะวางนะจะวางต้นไป
โอ้องค์พระรามน่าจะวางส้นแก้วถูกเลี่ยมพระสุเมรุพระสุเมรุวันไว้
พระรามน่าจะวางต้นแก้วเลี้ยงสุเมรุสุเมรุวัน
มันได้เวลุงทุ่มยามแล้วโอ้รักนะจะวาง